เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 20 สิงหาคม 2566 ที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายจิรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ เป็นประธานเปิดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2566 โดยมีนายเทียมชัย ประกิตชัยวัฒนา ประธานมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และนายวินัย เหลืองรุ่งโรจน์ที่ปรึกษามูลนิธิ พร้อมสมาชิกให้การต้อนรับ ซึ่งมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศมารอรับของแจกกว่า 2,000 คน โดยบางรายเดินเท้าทางรถไฟมาไกลจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นายวินัยเหลืองรุ่งโรจน์ที่ปรึกษามูลนิธิกล่าว มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน จัดประเพณีทิ้งกระจาด หรือซิวโก ต่อเนื่องกันมายาวนาน 50 ปีแล้ว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว และวิญญาณไร้ญาติตามประเพณีที่เคยปฏิบัติ พิธีทิ้งกระจาด หรือเทกระจาดนั้นเป็นพิธีกรรมจีนอย่างหนึ่ง ที่นิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆของชาวจีน หรือเรียกกันว่าซิวโก ซึ่งเป็นประเพณีที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้ทำบุญใหญ่ และถึงตรงแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และสัมภเวสีไร้ญาติทั้งหลายเชื่อกันว่าในเดือน 7 นี้เป็นช่วงที่ประตูนรกเปิด เพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งที่มีญาติและไม่มีญาติได้มาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อมาเยี่ยมลูกหลานสำหรับพวกที่มี และเพื่อขอส่วนบุญสำหรับพวกที่ไร้ญาติ สำหรับพิธีกรรมนั้นจะเริ่มจากอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์เวียนธูปบางที่ 7 วัน บางที่ 3 วัน จนถึงวันสุดท้ายเป็นพิธีโปรดสัตว์และเผากระดาษเซ่นไหว้ ซึ่งพับเป็นภูเขาเงินภูเขาทอง ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับและดวงวิญญาณไร้ญาติด้วยโดยในปีนี้ทางมูลนิธิได้เตรียมข้าวสารคนละ 5 กิโลกรัม ยาสามัญประจำบ้าน น้ำปลา น้ำมันพืช เกลือ รวมกว่า 3,000 ชุดไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนทุกคนที่มาร่วมงาน ซึ่งจะแจกให้เป็นรายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุและคนพิการ ในงานจะมีอาสาสมัครของมูลนิธิมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและคนพิการ นายวินัยเหลืองรุ่งโรจน์ที่ปรึกษามูลนิธิได้กล่าวอีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเวียนกลับมารับของแจกซ้ำทางมูลนิธิให้ผู้รับของแจกแล้วเอานิ้วจุ่มหมึกแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ด้วย นอกจากนี้หากประชาชนที่มารับของแจกเกินจำนวนสิ่งของที่เตรียมไว้ ทางมูลนิธิยังได้เตรียมเงินสดไว้ให้เพิ่มอีกจำนวน 200,000 บาทด้วย
เริ่มต้นสมัยโบราณนั่น ก็คือใช้วิธี คำว่าทิ้งกระจาดคือเอากระจาดใส่ อาหารเนี่ยไปทิ้งตามบ้าน ผู้มีจิตศรัทธาเขามี อาหารมีอาหารแห้งอาหารเปียกอะไรเขาก็ใส่เอาไว้แล้วก็ไปเก็บมา สมัยโบราณน่ะ เราทิ้งกระจาดคือคำว่าทิ้งกระจาดมันมาตั้งแต่สมัยโบราณคือเขาเอากระจาดนี่ไปทิ้งตามบ้านนะครับทีนี้เรามาแจกนี่สมัยโบราณคนมันก็ไม่เยอะอย่างนี้ เราใช้วิธี เหมือนกับว่าโปรยทานนะครับโยน ซึ่งมันก็จะพ้องกันกับ ประเพณีไทยโบราณอีสานเขาเรียกว่าบุญข้าวสาก นะครับแล้วตอนนี้เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงมาแบบว่าเข้าคิวซึ่งคนมันเยอะ ก็เลยเป็นรูปแบบที่เห็นนี่ครับ แล้วก็ปีนี้ เราเตรียม ของแจกไว้ประมาณ 3,000 ชุด บวกลบนะครับ แล้วก็เรายังมีเงินสดสำรองอยู่ถ้าเกิด มัน มีอุบัติเหตุว่าคนของไม่พอ เราก็จะแจกเป็นเงินสดเอา